สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในคลิปวิดีโอที่เคยทำไว้เมื่อครั้งก่อนนะครับ การปลูกไทรเกาหลีนะครับ รวมทั้งวิธีการตัดแต่งของผมนะครับ ผมจะแนะนำในแบบฉบับของผมนะครับ สำหรับท่านอื่นที่เขาอาจจะมีวิธีของเขาเอง แล้วแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะแนะนำในวิธีของผมนะครับ จากประสบการณ์ที่เคยตัดแต่งและการปลูกนะครับ วิธีการปลูกไทรเกาหลีนะครับ ผมจะปลูกห่างกันประมาณสัก 30-50 เซนนะครับ โดยประมาณ ถ้าใครปลูกติดกำแพง มีกำแพงอยู่นะครับ แนะนำให้ห่างกำแพงสัก 30 เซนเพื่อที่เวลาโตขึ้นนะครับ ต้นไทรเกาหลีนะครับ มันจะได้ไม่เบียดกำแพงมากนัก ราคาที่ผมซื้อมานะครับ ประมาณ 80 บาท สูงไม่เกินเมตรนะครับ แนะนำให้ซื้อราคาถูกๆนะครับ ต้นเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่มาก เพราะไทรเกาหลีนะครับ จะโตไวมาก ราคาก็มีประมาณ 50 บาท 80 120 แล้วแต่ขนาดนะครับ ไทรเกาหลีนะครับ ชอบแดดทั้งวันนะครับ ถ้าอยู่กลางแจ้งจะเจริญงอกงามดีนะครับ แล้วทรงพุ่มจะแน่นมาก แต่แดดครึ่งวันก็ปลูกได้นะครับ คือไทรเกาหลีต้องเจอแดดบ้างนะครับ ถ้าไม่เจอแดดต้นมันจะไม่ค่อยแน่นนะ อย่างเงี้ยครับ ต้นจะแน่นครับ เวลาเจอแดด แต่ถ้าไม่มีแดดมันก็จะหลวมๆนิดนึง ของผมก็ปลูกมา 4-5 ปีแล้วครับ สำหรับคนที่ปลูกใหม่นะครับ 2 ปีผมว่าน่าจะสูงได้สัก 1.50 เมตรได้นะครับ เพราะไทรเกาหลีโตไวนะครับ โตไวไปต้นชาดัดนะครับ ชาดัดจะโตช้า ส่วนการรดน้ำนะครับ ก็ผมรดวันละครั้ง เช้าหรือเย็นก็ได้ครับ ไทรเกาหลีทนนะครับ ขาดน้ำก็ไม่เป็นไร ถ้าช่วงหน้าฝนก็ 2-3 วันรดครั้งหนึ่งก็ได้ครับ ส่วนปุ๋ยที่ใส่นะครับ ผมใส่ปุ๋ยคอกนะครับ เพื่อมูลสัตว์นะครับ 3-4 เดือนใส่ครั้งหนึ่ง แต่ถ้าใครมีปุ๋ยเคมีก็ใช้ได้นะครับ สูตรเสมอครับ ปุ๋ยเคมีก็ใส่นิดๆหน่อยๆได้ แต่ไทรเกาหลีก็ ดูแลง่ายครับ โตไว แตกงามดีครับ ยิ่งตัดยิ่งแตก ส่วนวิธีการตัดของผมนะครับ ผมก็ ตัดบ่อยนิดนึง เพื่อที่จะได้แตก มี2แบบนะครับ แบบแรกคือปลูกใหม่ครับ 6 เดือนแรกนะครับ แนะนำให้ตัดรอบต้นเลยนะครับ ด้านบนไม่ต้องตัด เพื่อที่จะ ไทรเกาหลีจะได้แน่น พอเริ่มโตมากขึ้นสัก6 เดือนขึ้นไป เราก็ตัดด้านข้างเดียวครับ ให้มันเป็นแนวเป็นแถว ตัดไปเรื่อยๆนะครับสักปี 2 ปี ส่วนด้านบนเราจะสูงขนาดไหนก็ตัดด้านบน ด้านบนถ้าวิธีของผมนะครับ คือใช้เชือกขึงนะครับ แล้วก็ตัดตามเชือก มันจะเป็นแนวตรง ถ้าไม่ใช้เชือกมันจะไม่ค่อยตรงนะครับ ส่วนในแบบของผมนี่คือแบบที่2ผมตัดง่ายครับ เพราะมันเป็นรูปทรงอยู่แล้ว ใครจะเอารูปแบบไหนก็ ทรงกลมก็ได้ครับ ของผมมันจะเป็นแบบแนวตรงๆ ก็ตัดง่ายนะครับ ผมจะเล็ม ตัดบ่อยๆ เดือน2เดือนตัดครั้งก็ได้ครับ ไทรเกาหลีไม่ต้องตัดบ่อยมากครับ ไม่เหมือนต้นชาดัด ชาดัดต้องตัดบ่อยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ค่อยแน่น รั้วต้นไม้นะครับ ทั้ง4แบบที่เคยแนะนำไปนะครับ ไทรเกาหลี ต้นชาดัด ต้นตีนตุ๊กแก ต้นโมกนะครับ ผมแนะนำให้ปลูกไทรเกาหลี ดีที่สุดครับ เพราะดูแลง่าย คือไม่ต้องตัดบ่อยสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ คือปล่อยได้ ส่วนเรื่องน้ำก็ 3-4 วันก็อยู่ได้ครับ เป็นต้นไม้ที่ดูแลง่าย ขอแนะนำเลยครับ ทำเป็นรั้ว แนะนำต้นไทรเกาหลีนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ อาจจะยาวไปสักนิดนึง ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณครับ